สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่อง AnswerTarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกัลยาณมิตรทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังช่องของผมเสมอนะ ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ คอมเมนต์เป็นกำลังใจครับ วันนี้นะครับเรามาอ่าน Random ความรักกันนะครับ การอ่าน Random ของช่องผมเนี่ยจะเป็นการหยิบไพ่ทาโร่นะครับหรือไพ่ยิปซีออกมาหนึ่งสำรับ ตัดพลังงานไพ่ออกครึ่งหนึ่งเล่าสถานะเหตุการณ์ความสัมพันธ์ของกลุ่มคนพลังงานหนึ่งอาจจะตรงกับคุณก็ได้หรือไม่ตรงกับคุณก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มอ่านไพ่ในหัวข้อความรักในวันนี้กันนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ข่าวบุญนะครับ ในวันที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับทางช่อง AnswerTarot นะครับจะเป็นเจ้าเจ้าภาพทอดพระป่าสร้างตุงสิบสองนักษัตริย์นะครับตั้งอยู่บนยอดเขาวัดเขาลังพัฒนาหน้าเจดีย์ศรีสกยรัตนเทวประสิทธิ์บุญใหญ่ในครั้งนี้ใครอยากร่วมบุญกับผมและช่องเพิ่มเติมเป็นเจ้าภาพร่วมกันก็ได้หรือออกโรงทานก็ได้นะครับรายละเอียด แอดไลน์ Official ของช่องของเราสามารถสอบถามได้รวมถึง โอนเงินร่วม donate สนับสนุนค่าเดินทางค่าที่พักหรือจะเป็นการร่วมบุญและปัจจัยอื่นๆก็ได้นะครับเลขบัญชีอยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับโอเค ก่อนที่เราจะอ่านเรื่องราวของ Random ที่สองร้อยหกสิบแปด เราขออนุญาตเช็คตัวเลขตัวหนังสือที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะครับ ตัวเลขนะครับจะมีเลขดังนี้ฮะ สามสิบแปด สี่สิบเจ็ด สี่สิบสี่ ห้า ห้าสิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า สามสิบสาม ยี่สิบห้าและ โทษทีครับห้าสิบแปด ตัวเลขที่คุณเห็นในขณะนี้นะครับอาจจะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาวันเดือนปีเกิดอายุคุณอายุเขาใส่เสื้อใส่กางเกงหรือเลขโทรศัพท์เลขบัตรประชาชนเลขทะเบียนรถนะครับลองดูว่าในสัญญาณตัวเลขประมาณนี้มีอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างวันคบกันวันเลิกกันอะไรก็แล้วแต่นะครับต่อไปจะเป็นตัวหนังสือนะครับ มีตัว P นะครับ ตัว A ตัว B ครับ ตัว H ตัว C ตัว G ตัว R ครับ ตัว N ตัว J และตัว K นะครับ ตัวหนังสือที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับจะเป็นชื่อพยางค์แรกนามสกุลพยางค์แรกชื่อหมู่บ้านชื่อสัตว์เลี้ยงชื่อเดือนเกิดระหว่างคุณกับเขาลองดูว่ามีสัญญาณใดๆที่เกี่ยวข้องระหว่างการคุณกับเขาไหมนะครับการพบเจอกันในคลิปนี้มีพลังงานบางอย่างอยากให้คุณได้ฟังนะครับถ้ามันตรงกับเรื่องของคุณก็ฟังต่อถ้าไม่ตรงลองฟังดูว่าไพ่ในวันนี้กำลังจะบอกอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ดูนะครับ วันนี้เราใช้ไพ่ White Sec Tarot สำหรับนี้นะครับใครอยากตามไพ่สำหรับนี้กดตะกร้าได้เลยนะครับอ่ะไปต่อฮะ โอเค ขออนุญาตเช็คพลังงานนะครับ หกใบรวมไพ่ใต้สำรับว่า หกใบแรกนี้จะเป็น intro ของเรื่องหรือเป็นพลังงานระหว่างคุณกับคนคนนี้นะครับ ใบแรกนะครับแปดเหรียญ ใบที่สองครับ หนึ่งเหรียญ โอ้พระเจ้า มันเป็น intro ของเรื่องครับ มันเป็น intro ของเรื่อง ชัดมาก หมอรู้อยู่คนเดียวนะครับตอนนี้นะ หกดาบ คำพูดแรกที่ผมจะพูดเลยนะครับก็คือความสัมพันธ์นี้เริ่มต้นบนความไม่ชัดเจน เป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นบนความไม่ชัดเจนเป็นการต้นแบบที่เราไม่แน่ใจว่าเขามีใครหรือเปล่าหรือบางครั้งเรารู้ว่าเขามีใครเราก็ยอมเป็นตัวเลือกหรือยอมที่จะแบบ ให้เขาเลือกเป็นไพ่เป็นความสัมพันธ์แบบนี้เพราะว่า High Priestess คือไพ่ของความลับเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ลับๆเปิดเผยไม่ได้ความสัมพันธ์แบบมีสองคนมีคนที่สองอยู่ในในความสัมพันธ์ตรงนี้แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ในลักษณะนี้มาไม่ต่ำกว่าเลขหก คุณรู้ว่าความสัมพันธ์นี้มีสองคนหรือมีมีคนอื่นอยู่ในความสัมพันธ์นี้ไม่ต่ำกว่าเลขหก หกวันที่ผ่านมาหกเดือนที่ผ่านมาหรือกระทั่งหกปีที่ผ่านมาคุณรู้มาตลอดว่ามันมีความสัมพันธ์ที่มีคนใครคนอื่นอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วเราก็มีการเริ่มต้นความสัมพันธ์กับพลังงานแบบนี้นะครับผมไม่รู้ว่าตรงกับคุณใน position ไหนๆแต่ความสัมพันธ์นี้ต้องเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นบนความไม่ชัดเจนหรือบนความไม่แน่ใจหรือในความสัมพันธ์แบบที่รู้ว่าเป็นตัวสำรองเป็นตัวเลือกก็ยังเริ่มไป มาดูกันว่าพลังงานวันนี้เขาจะคุยกับคนที่มีพลังงานความลับแบบนี้จะเล่าอะไรให้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณนะครับตัวเลขตัวหนังสือที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะครับเพิ่มเติมบนหน้าไพ่จะมีเลขแปดนะครับสอง หนึ่ง สอง หกนะครับวันจันทร์วันศุกร์ วันอาทิตย์ แล้วก็พุธกลางคืน แล้วก็วันศุกร์นะครับที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขา บางพลังงานนะครับ คุณสองคนเจอกันในที่ทำงาน เจอกันหรือรอบชอบกันในที่ทำงานแบบเปิดเผยไม่ได้ก็มี บางครั้งคุณแอบติดตามแอบดูแอบส่องแล้วคุณก็รู้อยู่แล้วว่า มีคนมากกว่าหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ แต่ก็ยังดำเนินความสัมพันธ์นี้ต่อไป ยังรอ บทสรุปของเรื่องราวนี้อยู่ ยังไม่ยอมถอย ยังเป็นความรู้สึกที่แบบยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือกหรือ คลุมเครือนะครับอ่ะมาดูต่อนะไพ่จะเล่าอะไร ขออนุญาตเริ่มนะครับ พลังงานสำหรับใครที่มาเจอช่องผมแล้วไม่เคยฟังคลิปในหัวข้อนี้นะครับ พลังงานที่อยู่ตรงฝั่งนี้จะเป็นพลังงานของคุณ พลังงานของเขาจะเป็นฝั่งนั้น ตรงกลางคือสถานะความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น พลังงานระหว่างคุณกับเขามันจะอาจสลับกันในบางพลังงานได้โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ มาดูกันนะ ขออนุญาตตัดไพ่ครับ เราจะอ่านแค่ครึ่งเดียวนะครับ โอเค มาดูพลังงานฝั่งคุณกันก่อนนะครับ คุณได้ไพ่เก้าเหรียญฮะ เขาได้ไพ่เก้าไม้ reverse ว้าว ตรงกลางได้ไพ่ Queen of Cup ความสัมพันธ์นี้เริ่มต้นแบบไม่ได้ตั้งใจหมายถึงว่าไม่ได้คิดจะจะมีแฟนหรือมีความสัมพันธ์หรือคิดจะจะมีแต่ไม่ใช่คนนี้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่พลังงานของคุณในวันที่คุณเจอเขาอะครับ คุณมีความพาวในตัวเองมากเก้าเหรียญคือมีความมั่นใจ มีหน้าที่การงานมีทุกอย่างที่มันพรั่งพร้อมไปหมดคุณรู้สึกว่าคุณพร้อมทุกอย่าง อาจจะพร้อมทุกเรื่องขาดเรื่องเดียวคือความรักความสัมพันธ์และเป็นจังหวะเวลาที่ คุณไม่เคยเปิดใจให้ใครง่ายและคนคนนี้อยู่ดีคุณก็เปิดใจรับเขาเข้ามาคือ Queen of Cup คุณไม่คิดว่าจะชอบเขาจะรักเขาหรือเขาไม่ใช่ตรงสเปคคุณหรือไม่ได้คิดว่าจะเป็นคนคนนี้ แต่คนคนนี้เข้ามาในสัญญาณประมาณเลขเก้านะครับเลขเก้าอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะ แล้วพอคุณเจอกันเนี่ยฝั่งของเขาอะครับเก้าไม้ Queen of Cup และเก้าเหรียญเนี่ยตัวเขาเองในวันที่เขาเจอคุณนะครับเขาเป็นตัวเองมากๆ แล้วเขาก็มีความเหนื่อยบางอย่างการทำงานมาหรือพบเจออะไรบางอย่างมาแล้วเป็นพลังงานที่คุณกับเขาได้เจอกัน เป็นการเจอกันแบบที่บางครั้งนะครับ Queen of Cup เจอกันเพราะความสังสรรค์หรือแวดวงสังคมบางอย่างแล้วเจอกันนะครับ แต่การเจอกันทำให้คุณเป็น judgment นะครับสองเหรียญมันเป็นการเจอกันโอ้โหคุณกับเขาไม่ได้เจอกันเพียงครั้งเดียวหรือไม่ได้ไม่ได้เจอกันไม่ได้เป็นออนไลน์หรือ face to face นะครับคุณเจอกันไม่ต่ำกว่าสองครั้ง คือแบบคุณเจอกันครั้งแรกไม่ได้คิดว่าจะชอบ เจอครั้งนี้มาแล้วเจอพอเจอเจอซ้ำๆเจอซ้ำครั้งที่สองมันเกิด connection บางอย่าง Judgment Lover แล้วสองสองเหรียญพอมาเจอครั้งที่สองมันเริ่มมีความรู้สึกแปลกๆกับคนคนนี้ รู้สึกถูกใจถูกชะตารู้สึกว่าต้องการบางอย่างในตัวเขา มันขึ้น Judgment เหมือนมีความรู้สึกบางอย่างที่รู้สึกถึงคนคนนี้เสมอเลยนะครับมันเลยขึ้น Lover กับสองเหรียญคุณกลับมาเจอกันใน position บางอย่างในงานบางงานในที่บางที่และเจอกันอีกครั้งหนึ่งดังนั้นคุณเจอกันสองครั้งนะครับหรือมากกว่าสองครั้งขึ้นไป และการเจอกันระหว่างคุณกับเขาเนี่ยครับ มันขึ้น Hermit ฝั่งคุณขึ้นห้าดาบฝั่งเขา ตัวคุณมันมีความ remind ตัวเองว่า คนคนนี้เจ้าชู้ไหมมีใครหรือเปล่า หรือรู้สึกว่า เขามีเราคนเดียวไหมแต่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันปล่อยให้มีการนัดเจอกันนะออฟครับนัดเจอกันพูดคุยกันหรือไปไหนกันแต่ว่าคุณยังรู้สึกว่าเขามีใครหรือเปล่าหรือเคลียร์กับพลังงานเก่าๆแล้วสิ้นสุดแล้วหรือยังคุณมีคำถามประมาณนี้อยู่ตลอดเวลาคุณ remind ตัวเองได้ Hermit แต่คุณก็สานความสัมพันธ์ในออฟครับไปไหนไปเที่ยวไปกินกันปกติแต่คุณไม่รู้ฝั่งเขาเคลียร์พลังงานหรือยังส่วนฝั่งเขาเนี่ยครับเขามีปัญหาในเรื่องของการแบบบางครั้งคนมาตามนัดคุณไม่ได้หรือบางครั้งเขาทักหาคุณไม่ได้เวลาเดิมหรือทำอะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิมแต่คุณก็อยากดูว่าสิ่งที่เขาเป็นแบบนี้มันจะ long term ไหมเพราะคุณใช้ Hermit ในการดูว่ามันจะมีการปรับเปลี่ยนมันจะดีขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า แต่คุณเล่นกับความรู้สึกตัวเองไม่ไหวเพราะว่าไพ่บอกว่า ในขณะที่คุณกำลังทดลองรอว่าเขาจะแบบอ่าจะสม่ำเสมอไหมจะเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือจะมีอะไรบางอย่างที่ดีขึ้นไหมมันกลับกลายเป็นว่าตัวของคุณมีไพ่เจ็ดถ้วย High Priestess ขึ้นฝั่งเขาแล้วนะเห็นไหมการปกปิด ยิ่งยิ่งคุณ next step ในความสัมพันธ์นะครับต่อให้คุณมีคำถามกับเขาคนนี้ตัวคุณก็จะปล่อยตัวเองไปตามความรู้สึกมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าคุณมีความชอบเขาอยู่แล้วมีความรู้สึกดีๆอยู่แล้วแล้วคุณก็ปล่อยให้มันเป็นไปแล้วเขาคนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์ทางคำพูดหน้าตาอารมณ์ความรู้สึกของเขามันมีความแบบดีบางอย่างให้คุณรู้สึกว่าอยากคุยกับเขามากๆมันมีการสื่อสารเขารู้จังหวะเวลาที่จะคุยกับคุณหรือเข้ามาหาคุณหรือทำให้คุณรู้สึกดีแล้ว High Priestess เนี่ยเขาดึงดูดคุณด้วยความต้องการบางอย่างหรือตัวของเขามีความเป็น sex appeal สูงมากๆตัวคุณก็เป็นเจ็ดถ้วยคือคุณชอบที่เขาพูดชอบที่เขาพูดแล้วเขาเขามีโปรเจกต์มีคำพูดบางอย่างที่อยากให้คุณเห็นใน position เดียวกันในอนาคตเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับ แต่คุณถามว่าคุณกลัวเจ็บไหมที่เขาไม่ชัดเจนคุณกลัวมากสิบดาบคุณกลัวว่าคำพูดที่เขาบอกคำสื่อสารที่เขาบอกหรือสิ่งที่เขาพูดมันจะไม่เป็นจริงคุณกลัวมากนะครับ และฝั่งเขาอะเมื่อคุณกลัวมากๆนะครับสิ่งที่เขาแสดงออกคือเขาทำให้คุณเริ่ม King of Cups ทำให้เขาให้คุณรู้สึกแน่ใจได้ทำให้คุณรู้สึกได้ว่า เขามีความ รักให้กับคุณบางอย่างแต่ว่าตัวตนของเขาหรือสิ่งที่เขา มีอยู่เขายังไม่เปิดเผยทั้งหมดคือ The Moon Reverse ดังนั้นเนี่ยสิ่งใดที่เป็นปัญหาที่คุณรู้สึกว่ากังวลมากๆเขาจะทำวิธีการต่างๆนานาให้ตัวเขาดูน่าเชื่อถือสำหรับคุณดูน่ารักสำหรับคุณเพื่อมาดูต่อ เพื่อให้คุณรักเขาเห็นไหมครับหนึ่งถ้วยเพื่อให้คุณแบบมอบความรู้สึกดีๆให้กับเขาเพื่อให้คุณหมดกำแพงจากเขา แต่ตัวเขาได้ไพ่เด็กถือไม้นะครับแล้วตรงกลางได้ Tower แล้วพอคุณมอบความรักให้กับเขาหรือรู้สึกว่าใจเริ่มรักแบบไร้กังวลได้ปุ๊บนะ มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทันทีในความสัมพันธ์เป็น Tower เหมือนเขาให้ให้คุณเปิดใจพอคุณเปิดใจพอคุณเริ่มรักได้เริ่มเริ่มเทความรู้สึกเริ่มกังวลอยู่แต่ไปต่อเขามีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้คือ The World ถ้วยเจ้า ผมขอดูนะว่าสิบถ้วยคืออะไร แป๊บหนึ่งนะครับ ขออ่านสองแบบนะครับ พอคุณเริ่มปล่อยใจได้เริ่มเข้าเริ่มมีเขาเข้ามาในชีวิตมากขึ้นเริ่มมีอะไรบางอย่างร่วมกันโดยการแบบมีเวลาร่วมกันมากขึ้นไปไหนด้วยกันเยอะขึ้นใช่ไหมครับ บางคนอาจจะได้เข้าไปอยู่ในครอบครัวเขาอยู่เห็นครอบครัวเขาเห็นชีวิตเขาอย่างเต็มที่สุดท้าย กรณีแรกคือคุณเจอ Queen of Swords เขามีใครบางคนในความสัมพันธ์ตรงนั้นเช่นมีคนของเขาอยู่แล้วเป็นครอบเป็นคนอยู่แล้วเป็นคนของเขาอยู่แล้วอยู่มานานก่อนคุณหรือ เขาคุณไปเจอพ่อแม่ของเขาที่ดุมากๆพี่สาวเขาที่ห่วงเขามากและมันทำให้ตัวคุณคือห้าเหรียญคือคุณไม่สามารถจะแก้ไขบางอย่างที่มันอยู่กับตัวเขาได้แต่คุณใช้วิธีการคือรออยู่ตรงนี้ นะครับมีสองพลังงานไม่รู้ว่าเป็นพลังงานไหนนะดูต่อ Hierophant และพอคุณเจอพลังงานของทางตันกับความรักประมาณนี้ครับ ตัวของคุณเองใช้วิธีการ Hierophant ก็คือเข้ามาหาพวกหาพลังพลังงานศักดิ์สิทธิ์พลังงานการดูไพ่พลังงานการแบบ แก้ไขบางอย่างกับปัญหาที่เจออยู่ตอนนี้เพราะคุณเชื่อว่าการเจอกันระหว่างคุณกับคนคนนี้มันน่าจะไปต่อได้อยู่ Hierophant นะครับเพราะคุณรู้สึกว่าเขาทำให้คุณรู้สึกมีเสน่ห์ทำให้คุณรู้สึกสบายใจได้ในบางจุดแต่เรื่องเดียวที่มันติดอยู่คือเรื่องพลังงานฝั่งของเขาบางอย่างอาจจะเป็นครอบครัวเขาพ่อแม่เขาหรือคนของเขาเดิมๆดังนั้นในตอนนี้ตัวคุณกำลังเชื่อว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแต่ในฝั่งของเขาอะครับตอนนี้เขาได้ Queen of Pentacle ในขณะที่คุณกำลังหาคำตอบพยายามจะรอเวลาให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงแต่ตัวเขาได้ Queen of Pentacle เขาไม่เสียอะไรเลย ตัวเขามี Queen of Pentacle มี Hierophant มีเก้าถ้วยเป็นพลังงานของคนสมมตินะครับมี commitment แต่งงานหรือมีมีคนของเขาอยู่แล้วแต่อยู่กันเหมือนแบบไม่ไม่มีแฟนอยู่กันแบบไม่ใช่ครอบครัวแต่มีทะเบียนสมรสอยู่ประมาณนี้ครับนี่คือสิ่งที่คนคนนี้เป็น ทีเนี้ยเมื่อคุณอยู่ในพลังงานที่คุณขึ้น Devil แล้วนะครับ Devil หกเหรียญแล้วก็สามเหรียญคุณรู้ว่ามันเป็นแบบนี้แล้วคุณก็ยอมให้มันเป็นแบบนี้ถ้าตรงฟังต่อนะครับ Devil สามเหรียญแล้วก็คุณตกอยู่ในพันธะของบ่วงกรรมนี้ที่มีสามคนเห็นไหมสามเหรียญ คุณยอมให้เป็นแบบนี้เสมอๆแล้วก็ได้ประโยชน์จากเขาอยู่กับเขาแบบนี้ไปเรื่อยๆทีนี้มาดูว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะครับ The Magician ขึ้นฝั่งคุณ ฝั่งนี้ได้สามถ้วยตรงกลางได้ไพ่หนึ่งไม้ แล้วเมื่อคุณเริ่มพูดเริ่ม respect ว่าคุณอยากเป็นคนเดียวในความสัมพันธ์ เหมือนเขาให้บางอย่างกับคุณนะหนึ่งไม้ เหมือนให้คำตอบให้ทางเลือกให้บางอย่างที่คุณต้องการว่ามีคนเดียวให้คำสัญญาบางอย่างแต่จริงๆแล้วในฝั่งของเขายังเป็นสามถ้วยอยู่เลยยังมีคนสามคนในความสัมพันธ์ของเขารวมเขาด้วยนะ แต่คุณน่ะถามว่ารู้ไหมคุณรู้แต่คุณเชื่อในคำพูดเขาแล้วดูว่าเขาจะเปลี่ยนจริงๆหรือเปล่า Justice Reverse นะครับ สี่เหรียญ Reverse สี่ไม้ Reverse และพอคุณในวันที่คุณมาฟังถึงวันนี้ถ้ามันตรงกับคุณนะครับคุณรู้เลยว่าสิ่งที่เขาพูดทั้งหมดมาได้เป็นความจริงเลย เขาไม่เอาทั้งเอกสารสัญญาหรือข้อความหรือเขาไม่ได้อะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นได้จริงเลยและสุดท้ายคุณจะรู้สึกว่าเขาแค่ต้องการคุณแต่ไม่ได้ให้อะไรบางอย่างที่ชัดเจนมากขึ้นเพราะคุณรู้สึกว่าสิ่งที่เขาให้กับคุณก็น้อยลงไปเวลาที่เขาให้มีเคยมีให้ก็ลดน้อยถอยลงไปคือสี่ไม้ reverse คุณก็ใช่ย่อยนะครับเล่าต่อเลยนะ ในขณะที่ตัวเขายังให้คำตอบกับคุณไม่ได้คุณเลือกที่จะเริ่มต้นรับพลังงานใหม่ๆเรื่องเปิดรับใครใหม่ๆในวันที่เขาเองก็ยังอยู่ในวันที่เขาก็ยังไม่ให้ไม่ให้คำตอบคุณคุณเริ่มเปิดรับพลังงานใหม่ๆบางคนคือรับรับคนใหม่เข้ามา หรือเริ่มต้นงานใหม่หรือไปทำโฟกัสสิ่งอื่นๆแต่ว่าคุณรับพลังงานใหม่ๆเข้ามาบางคนคือใช้เวลากับเพื่อนแทนหรือกับแต่พลังงานส่วนมากประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือหาหาคนใหม่มาแทน แต่ยังมีเขาอยู่มาดูต่อนะ ห้าไม้และ Empress และตอนที่คุณฟังคลิปนี้ คุณเริ่มรู้สึกแล้วว่าคุณต้องเลือก ว่าใครคือทำให้คุณมีความสุขมากที่สุด ส่วนตัวของเขาอะครับเขาไม่ยอมปล่อย Empress หรือคนที่เป็น คนแรกคนที่อยู่กับเขามาก่อนเลย ดังนั้นใครมาเจอคลิปนี้นะครับแล้วพลังงานตรงกับสิ่งที่ผมพูดนะลองพิจารณาดูว่าจะเอายังไงต่อทีนี้มาดูไพ่ชุดอื่นกันบอกว่าไพ่จะเล่าอะไร ขอดูไพ่ Romance Angel ครับ สักครู่นะ ใบแรกนะครับ โอเคไพ่ใบนี้มันบอกว่า มันต้องมีการขอโทษขออภัยและเรียนรู้จากความสัมพันธ์นี้นะครับถ้าเขาไม่สามารถจะยอมถอยหรือลดละอะไรได้คุณก็ต้องเรียนรู้หลักบางอย่างจากความสัมพันธ์นี้นะครับ แต่ในบางพลังงานนะครับเขาบอกว่ามันคุ้มค่าที่คุณจะรอแสดงว่าในอนาคตคนคนนี้กับคนคนนั้นของเขาอะต้องมีระยะเวลาออกจากกันแต่ดังนั้นเนี่ยคุณต้องมีความอดทนสูงมากๆนะครับ และไพ่ยังยืนยันอยู่ว่าการเจอกันระหว่างคุณกับเขามันเป็นโซเมตมันมีอะไรบางอย่างที่คุณดึงกันมาหรือมาพบเจอกันมาดังนั้นถ้าเขายังติดพันธะผูกพันบางอย่างอยู่แสดงว่าในไทม์ไลน์นี้เขายังต้องเคลียร์พลังงานของเขาเพื่อจะอยู่กับคุณดังนั้นถ้าเขายังไม่เคลียร์คุณสามารถ มีไทม์ไลน์ของตัวเองเพื่อจะตัดขาดจากพลังงานนี้ได้นะครับ ผมเปิดอีกสักสามใบนะ ใบแรกนะครับ Let go ใบที่สองนะครับ เขาบอกให้คุณฟังความรู้สึกของตัวเองเยอะๆนะครับ ถ้าตอนนี้คุณไม่สามารถหยุดความรู้สึกคุณที่มีต่อเขาได้ไม่อยากจะเสียอะไรไปจงเรียนรู้ที่จะเติบโตกับประสบการณ์ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะครับ โอเคพลังงานประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบการพากย์ของผมสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks นะครับเป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ